รอมแพงไม่ทน เอาผิดผู้ละเมิดลิขสิทธิ์พรหมลิขิต หลังละครเรื่องพรหมลิขิตทำการฟิตติ้ง พร้อมเปิดเผยตัวละครต่างๆออกมา จนเป็นที่สนอกสนใจของแฟนละคร และส่งผลให้นวนิยายเป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยรอมแพงผู้ประพันธ์นิยายพรหมลิขิต ได้ออกมาโพสต์ภาพฟาดเดือดถึงผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นิยายของเธอ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าขอให้ทางคู่กรณีลบ แต่ไม่ยอมลบ โดยเธอโพสต์ว่า ตอนนี้กำลังดำเนินการกับผู้ละเมิดลิขสิทธิ์นิยายอยู่นะคะ ตัดสินไปแล้วหนึ่ง กำลังสอบสวนเพิ่มเติมอีกหนึ่ง รอคิวอีกสอง และกำลังมีรายใหม่ยังไม่ยอมลบ ซึ่งอีฉันก็ได้แจ้งความเรียบร้อยแล้ว และจะไม่มีการยอมความใดๆ เพราะทางอีฉันได้พยายามแจ้งลบแล้ว แต่ทางนั้นก็ยังดื้อรั้น แล้วยังแจ้งย้อนกลับว่าอีฉันฉ้อโกง และไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์พรหมลิขิตอย่างแท้จริง ก็ไม่ทราบว่าไปเอาความกล้ามาจากไหน ปวดหัวตึบๆ แต่พร้อมฟาดฟัน